มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double สิบสอง
อ่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
อันนี้กลับมาใหม่นะ
เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค สิบสอง เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว
ผมจะดูอีกอย่างหนึ่งนะเคล็ดลับของ skill มายาจันทร์ครับ ข้างหน้ามันมีวังแข่งโรล่านะ ว่า ตัวของ ใครนะครับ สามารถวิ่งผ่านได้ถ้าภาพมายาจันภาพมายาจันติด
สอง
เห็นไหม
ตกพื้นที่พิเศษ
มันวิ่งแบบ วิ่งไปเลยอะนะครับ มันไม่สนใจว่ามีสิ่ง กีดขวางดักหน้าหรือเปล่านะครับ
เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน ยอด ยอด ฮ่าฮ่านั่นคือสุดยอดนักลงทุน
ตอนนี้เสียงผมเป็นปกติแล้วใช่ไหมครับ รวมถึงเสียงเกมด้วยอะใช่ไหม เดี๋ยวผมจะได้ไปลดเสียงเกมเอา ผมว่ามันแปลกๆนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคน
อ่ะลองดูนะครับ รอบนี้ลองดู ไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นเพราะผมตั้ง Audio สูงไปไหมนะครับ เสียงในเกม อ่ะ พี่ๆที่รับชมอยู่ตอนนี้แจ้งผมได้นะ เสียงผมกลับมาเป็นปกติแล้วหรือยังนะครับ
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวนะ ปกตินะครับ โอเค
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ดูมัน ดูความเกรียนของมันดิ
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
อ้าว เราโดนดักว่ะ
ใช้การ์ดใช้
ตายห่า ลืมดูนะครับ
ไม่นะ
ไม่เป็นไรมีจ่ายอยู่ คราวนี้ก็จะวิ่งซีซัวนะครับ <laughs> เล่นน้องไคนี่ถ้าเจอสายดักอย่างออโรรานี่คือต้องคิดหนักหน่อยนะ
เก็บไว้ใช้ที่หลังกัน ตกพื้นที่
แต่โลไม่ติดครับ ทุบโลไปสอง โอ้โห คุณเค้กลงมาแล้ว โอ้ สุดยอดนะครับ โอ้โห ดูเจอผู้กับในแล้ว
สอง
คือ ผู้สนับสนุน คนเดิมดีนะครับ โคตรน่ารักเลยอ่ะ ไม่ว่าผมจะล้มผมจะ เป็นอะไรก็มีน้องเค้กคอยสนับสนุนตลอดมานะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับน้องเค้กน่ารักที่สุดเลย โอ้ ได้กำลังใจเยอะเลยนะครับ สตรีมนี้อีกยาวๆนะครับ ไปกันต่อเลย โอ้ โรตี้นะครับ น้องโรตี้นะครับ
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่า ได้เริ่มก่อน ตัวนี้ผมก็ว่าจะเติมนะ ว่าจะเติม part นะครับ เพราะว่ามัน costume มันสวยมากเลยอะ ดูดิ เป็น costume ชุดแต่งงาน ขอบพระคุณน้องเค้กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชื่นใจมากนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค สอง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
จะวิกเหรอเมื่อกี้ หมายถึงเราเนี่ยดีจะวิก <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยจะวิกแหละ อย่างวะ
สอง เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
ตอนนี้เสียงในเกมกับเสียงพูดคุยผมปกติใช่ไหมครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมโดนระเบิดรัวๆเลยเว้ย เออ แต่ว่านางหน้าก็คล้ายๆสไปก้าอยู่นะ <laughs>
เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
จะมานะ เดี๋ยวไป
สิบสอง
เคลียร์พื้นที่แล้วกัน หลังจากนั้นน่าจะเจโรได้นะ อ่าได้นะครับ สวยเลย อย่างนี้สวยเลยนะครับ มามามา
เสี่ยงดวง ตกพื้นที่
แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูความ ดูความเกรียนของมันนะ ดูดิ โอ้ คือมัน โอ พี เกินนะครับ ความ โอ พี นี่เทียบเท่ากับโมเสสได้เลยนะครับ แต่เหนือกว่าถ้าเล่นด่านเนี้ย ตัวมันสามารถจบวิกสกายแลนด์ได้นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เออ นี่ไงเจอโมเสสแล้ว
ได้เล่นเป็นคนที่
มา มาโมเสส แต่โมเสสได้เริ่มก่อนนะครับ มีจี้กันตายด้วย เอาเรื่องจัด
สี่
แต่ไม่มีไบค์นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ ตกพื้นที่พิเศษ
สายฟรีควรทำไหมครับ มีโวโมเสสแล้ว สายฟรีถ้ามีเพชร
สร้างแลนด์มาร์ค
ใน ไอ ดี ต่ำๆสักหกหมื่น แนะนำว่าทำได้นะครับ เพราะว่าโมเสสกับไคอ่ะจะเป็นสองตัวละครที่ได้ไปต่อ นะครับ ได้ไปต่อไกลเลยสำหรับ meta สภาพอากาศนะ อันนี้ผมพูด เป็น spoil ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะแผนที่ฟังก์ชันแผนที่ของสภาพอากาศอ่ะมันจะเข้าไทยแล้วใน patch ใหม่ ซึ่งตัวละครที่มันมีความสามารถที่โดดเด่นเหมือนตัวละครเนี้ย ไม่มีเลยนะครับ ก็มีแค่สองตัวแหละที่ทำได้ โอ้ เขาเซตเมืองได้ดีมากนะครับ สุดยอดเลยนะ
สิบ ตกพื้นที่
ระยะนี้น่าจะถึงนะ โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เขาก็ฉลาดอะนะครับดูดิ
ตกพื้นที่พิเศษ
หกไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมไปนู่นก่อนแล้วกัน
เสี่ยงดวง
ดูดิ คือตัวมันแบบ มันเดินทีมันเดินถี่มากเลย
สอง
ไจโรนะครับ ยกเว้น อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับไปแล้วก็ลุ้นเดินนะครับ ได้เดินแล้วก็มาลุ้นเชิญ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ดูคอมโบดิ ดูความแบบ ความโกง ความเกรียนของมัน ใคร ใครคิด skill ตัวละครนี้มาวะเนี่ย แล้วก็เอา นาลากมาอีก ตายนะครับเนี่ย ไม่ไหวนะครับ โอ้โห เทพเจ้าด่านนี้เลยจะว่าได้นะครับ สยองอะนะครับ เป็นตัวละครที่แม่งโคตรสยองเลย ตี อีฉันทำให้เธอมองแต่ฉันคนเดียวโอ้จริงหรือเปล่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่า คราวคนแรกนะครับ มาดูกันว่าฝั่งตรงข้ามเขามี อ่า มียกเว้น อะไรไหม ไม่มีนะครับ
สิบสอง ตาฉันแล้ว double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว double สิบ หยุดพักก่อนนะ สร้างแลนด์มาร์ค สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การป้องกันนะ ใช้การป้องกัน ไม่นะ สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค เก้า พื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
ไลเฉยอะไร ไม่ได้ทันทำอะไรเลย โอ้เสียงไออีกแล้วล่ะ ผมแก้ด้วยวิธีไหนวะเนี่ย
มาดู กันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย สิบ ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง สิบ ตกพื้นที่พิเศษ